ลับที่ถูกปกปิดมาตั้งแต่ปี 63 ตั้งแต่น้องตุย วันนี้ก็ได้เปิดขึ้นสักทีหนึ่ง ชาวท่าน ความลับที่ปกปิดมาครับความลับของดำแจ๊ะที่ปากแข็งมาตั้งแต่ น้องตุย วันนี้ ก็ได้หลุดออกมา ไม่เคยขอเงินใครใช่ไหม ดำแจ๊ะไม่เคยขอเงินใคร จริงเหรอ แล้วนี่คืออะไร แชทนี่คืออะไรคะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามา เข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน กดหัวใจแล้วก็กดไลค์มารัวๆครับ แชทลับที่ปิดบังมาวันนี้ก็ถูกเปิดเผย จริงเหรอว่าไม่เคยขอเงินไกลขอบคุณข้อมูลจากจระเข้นะครับได้เอามาโพสต์ วันนี้ความจริงได้เริ่มเปิดขึ้นมา น้องไม่เคยขอค่ะ พี่เขาให้เองทั้งนั้น หลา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  อ่านเอาเองนะแจ๊ะ ขนาดวันเกิด น้องตุ๊กตาตุย ไปแล้ว ยังเอามาอ้างใช้เพื่อหวังอะไรล่ะ คิดซิคิดซิคาปูชิโน เอสเปรสโซ คูรูโบตาอีดอก ใช้มุกนี้มากี่คนละ กี่ปีละ ได้กี่บาทละ วันเกิดลูกที่ตุย วันตุยลูกคนเล็ก วันเกิดตัวเอง วันเกิดสะดุ้ง5 ปีฝ่าละ ได้ไปกี่บาทแล้วแจ๊ะ คนที่หากินกับคดีเด็กตุย ตัวจริงโดยอ้อนใช้ความน่าสงสารมาบังหน้า คืออีดำแจ๊ะจ้ะ อย่ามัวแต่ไปว่าคนอื่นนะ โอ้โห คงได้ไปเยอะน่าดูดูทรงแล้วเนี่ย ผมดูลักษณะแล้วคงจะได้ไปเยอะแหละ นะ มาฟังแชทลับกันครับ เปิดที่แรก นี่เหรอไม่เคยขอเงิน วันเกิดลูกที่ตุยไปแล้วก็ขอวันเกิดสะดุ้งก็ขอวันเกิดมึงก็ขอ นะอีช่างขอ นะครับมาค่ะ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับมันเป็นเพียงแค่นิทาน ถ้าแต่งแล้วไม่ตรงใครนะครับมันเป็นเพียงอาชนิยายถ้าแต่งแล้ว ไม่ตรงใครต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่งขึ้นมาเฉยๆไม่เกี่ยวใคร พี่ผมแดงคะ พรุ่งนี้วันเกิดตุ๊กตา น้องจะขอเอากางเกงนี้ไปแจกชาวบ้าน รวมกับของแม่นอกไส้นะคะ จะรวมทั้งหมด 88 ตัวค่ะ โทรได้เปล่า ติดคุยผู้บ่าวดิ โอ้โห ติดคุยผู้บ่าวดิ แม่สตรอเบอร์แรงจริงๆเลย มาต่อครับ พี่ผมแดงคะ ความจริงตอนนี้ น้องกำลังลำบากมากๆนะ น้องเหลือเงินสดแค่ 50,000 วันนี้ ต้องจ่ายทนายหัวปลาไหล 15,000 วันที่ 7 ต้องสำรองไว้จ่ายคดีสวนหวายราวๆ 100,000 น้องเครียดมากพอสมควรนะคะ น้องนั่งในรถกับสะดุ้ง น้องไม่อยากให้สะดุ้งรู้ว่าเรากำลังลำบาก ไม่อยากให้ลูกได้ยินเรื่องการฟ้องร้องไอ้ไหล ไอ้หมู ไม่ใช่น้องไม่เจ็บที่เขาด่าค่ะ ถึงแม้มีคนลงทุนให้น้องวิ่งโรงวิ่งศาลก็จริงนะคะ แต่น้องจะเอาเวลาที่ไหนนะคะ มาหาเงินใช้จ่ายภาระของตัวเองและลูก แค่ไปดูแลช่างทำบ้าน 2 อาทิตย์ น้องไม่ได้ขายของเลย <laughs> ทำยังไงดีคะ ต้องเอาเงินที่ไว้ใช้ในคดีออกมาใช้ ต้องเติมเงินตัวเองบางส่วนในการซื้อวัสดุที่มันเกินงบ แต่เงินนั้นน้องเก็บเองและลูก แค่ไปดูแลช่าง อะไรวะ เก็บไว้เพื่อจำเป็นเพียงจำกัดจริงๆ ตอนนี้มีงานงอกเองและลูก แค่ไปดูแลช่างทำบ้าน 2 อาทิตย์ น้องไม่ได้ขายของเลย ต้องเอาเงินที่ไว้ใช้ในคดีออกมาใช้ ต้องเติมเงินตัวเองบางส่วนในการซื้อวัสดุที่มันเกินงบ แต่เงินนั้นน้องเก็บไว้ใช้เพื่อจำเป็นเพียงจำกัดจริงๆ ตอนนี้ ยิ่งมีงานงอก น้องเหนื่อยและเครียดเกินจะไปไล่ฟ้องใครค่ะ แค่ยิ้มให้ได้ทุกวันยังลำบากเลยอีดอกทองตอแหล พี่อ่านแล้วก๊อปให้พี่สโลโต อ่านด้วยนะคะ น้องบอกตามตรงว่าไม่พร้อมให้พี่ๆได้ยินเสียง <laughs> หนูกำลังร้องอยู่ คุยกับพี่หน่อยเผื่อหาทางออก น้องอยู่บ้านกับสะดุ้งค่ะพี่ ไม่รับสาย ไม่รับสายการโทรโอ้โหไม่รับสายใครด้วยนะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่รับสายเขาล่ะ ฮะ พี่ผมแดงคะ พรุ่งนี้วันเกิดตุ๊กตา น้องจะขอเอากางเกงนี้ไปแจกชาวบ้านร่วมกับของแม่นอกไส้นะคะ จะรวมทั้งหมด80ตัวโทรได้เปล่าติดคุยผู้บ่าวอดีคะ โหวันเกิดลูกมึงแม่งมึงยังขอเลยไอสัตว์ มึงนี่สุดยอดคนจริงๆเลย กูไม่เคยเจอใครแม่งระยำตำบอลเท่ามึงมาก่อนเลย มึงนี่สุดยอดจริงๆเลยไอ้แจ๊ะ ฮะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ถามหน่อย กูยอมใจมึงเลย กูยอมใจมึงเลย โอ้ย เหนื่อยใจครับ5 ปี 6 ปีมาได้เงินเท่าไหร่ ตั้งแต่ลูกมึงตุย โอเคนะครับนิทานครับนิทาน